สวัสดีครับ สวัสดีแฟนข่าวฟุตบอลทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้วันที่ 9 เดือน 9 2566 นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตข่าวเย็นนะครับ ข่าวฟุตบอลกันครับ วันนี้มีข่าว เชลซี ลิเวอร์พูล แมนยูนะครับ จะเป็นอย่างไร ก่อนอื่นนะ ฝากทุกคนกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ ตอนนี้ 310 คนผู้ติดตามแล้วนะครับ ฝากกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ข่าวใหญ่เย็นวันนี้เลยนะครับ เป็นข่าวแมนยูนะ แอนโทนีนะครับออกรายการยืนยันความบริสุทธิ์คดีทำร้ายร่างกายนะครับ แนวรุกปีศาจแดงนะครับให้สัมภาษณ์ผ่านรายการทีวีนะว่ายืนยันความบริสุทธิ์ในคดีทำร้ายร่างกาย แอนโทนีนะครับออกรายการทีวีประเทศบราซิลนะให้สัมภาษณ์ยืนยันความบริสุทธิ์หลังตกเป็นผู้ต้องหาคดีทำร้ายร่างกาย ก่อนหน้านี้นะครับปีกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถูกอดีตแฟนสาวแจ้งความข้อหาทำร้ายร่างกายก่อนเร็วๆนี้ จะมีเหยื่ออีก2รายปรากฏตัวร่วมกล่าวหาอันโทนี่ว่าเคยทำร้ายพวกเธอเช่นกันในอดีต เหยื่ออีก2รายปรากฏตัวดังกล่าวและกล่าวข้อหาอันโทนี่เรื่องทำร้ายร่างกาย โดยหลังจากเรื่องถึงตำรวจนะทางฝั่งทีมชาติบราซิลได้สั่งถอดชื่อแอนโทนี่ขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้แถลงรับทราบข้อกล่าวหาดังกล่าวแล้ว แอนโทนีนะครับได้กล่าวว่า มันเป็นสิ่งที่ผมไม่ได้คิดถึงมันผมรู้ว่าความจริงคืออะไรและมันจะเปิดเผยออกมาผมรู้ว่าหลายคนพยายามลุมสับผมให้เละแต่ความจริงจะปรากฏอยู่เสมอยูไนเต็ดอยู่ในการสอบสวนด้วยพวกเขาติดตามเรื่องราวและจะทำต่อไปผมไม่สนับสนุนเรื่องแบบนี้ก็คือการใช้ความรุนแรงกับผู้หญิงนะครับ เรื่องนี้มันผิดแน่นอนแบบ 100% ผมมีแม่มีน้องสาวผมไม่เคยต้องการให้เรื่องพวกนี้เกิดขึ้นกับพวกเขา ผมมั่นใจ 100% ว่าผมไม่เคยแตะต้องผู้หญิงผมมีหลักฐานผู้คนจะได้เห็นความจริงทั้งหมด ผมไม่เคยทำร้ายและจะไม่มีวันทำร้ายผมมั่นใจว่าผมไม่เคยกระทำความรุนแรงทางร่างกาย โอ้โหโดยแอนโทนีนะครับได้พูดถึงเรื่องที่เขาโดนกาเบรียล่าคาวันลินนะอดีตแฟนสาวแจ้งความและกล่าวหาว่าถูกเขาทำร้ายร่างกายและจิตใจ โดยมีภาพบาดแผลถูกบาดจนเห็นกระดูกและถูกขู่ฆ่า แอนโทนีได้กล่าวอีกนะครับว่าไม่เคยเลยที่ผมแตะต้องตัวเธอผมไม่เคยโขกหัวใครทั้งนั้น ผมอยู่ในโรงแรมและส่งข้อความมาหาผม ผมจะไปหาเธอที่โรงแรมและเรากินอาหารกลางวันด้วยกันเหมือนปกติ แต่มีบางสิ่งบางอย่างที่ไปกระตุ้นอารมณ์ของเธอซึ่งเป็นตอนที่ผมบอกว่าผมต้องการไปเพราะผมมีภาระหน้าที่ เรามีปากเสียงกันผมพยายามจะออกมาแต่เธอก็ไม่ยอม เธอทำแก้วและจานแตกเธอขว้างมันลงบนพื้น และขว้างปามาทางผมด้วย เธอปรีเข้ามาหาผมในเวลานั้นผมจับตัวเธอไว้ ไม่เคยที่จะบีบรัดหรือโขกหัวใส่เธอ โดยแอนโทนีนะครับได้ปิดท้ายการให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่า ผมจะติดต่อหาทนายของผม และพวกเขาจะใส่เรื่องราวทั้งหมดนี้ลงในการสืบสวนอีกด้วยนะครับก็โอ้โหถือว่าแอนโทนีสัมภาษณ์ด้วยหน้าตาที่ร้องไห้แล้วก็หน้าตาที่เศร้าอย่างมากนะครับหลังจากบทสัมภาษณ์นี้ ถูกเผยออกมานะครับก็โอ้โหเห็นใจเหมือนกันนะ ผมเป็นแฟนเชลซีผมเห็นแล้วผมยังสงสารเลยครับไม่รู้ว่าแอนโทนีเขาจะรู้สึกแบบไหนแล้วก็ไม่รู้ว่าเรื่องราวแบบนี้มันจะเกิดแบบไหนขึ้นไม่รู้ว่าข้อกล่าวหาทั้งหมดอะความจริงมันจะเป็นแบบไหนกันแน่นะครับก็ ส่วน ความจริงอะผมว่าต้องให้ตำรวจสืบสวนกันต่อไปนะครับซึ่งแอนโทนี โหสัมภาษณ์มาแบบนี้ก็ สงสารเหมือนกันนะครับร้องไห้แบบนี้ก็ขอให้เรื่องราวนี้มันผ่านพ้นไปไวๆแล้วขอให้ฟอร์มอ่ะ กลับคืนมาสนามแมนเชสเตอร์เร็วๆนะครับแล้วก็แบบ ผมขอให้หายไวๆแล้วกันแอนโทนี่ผมเป็นกำลังใจนะครับผมเป็นกำลังใจให้จริงๆนะแบบโอ้โหน่าเห็นใจจริงๆนะเรื่องราวนี้มันไม่ควรจะเกิดขึ้นนะเอาจริงไหมแล้วช่วงนี้ฟอร์มก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็สู้ๆนะครับแอนโทนี่สู้ๆนะ แฟนเชลซีคนนึงผมขอให้กำลังใจนะครับ มาต่อที่ข่าวซานโชนะครับอดีตแข้ง เชื่อว่าจาดอนซานโชเตรียมนับถอยหลังแยกทางกับแมนยูนะสแตทคอริมอร์นะครับอดีตกองหน้าแอสตันวิลล่าและลิเวอร์พูลในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ออกมาแสดงความคิดเห็นว่าจาดอนซานโชปีกชาวอังกฤษของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหมดอนาคตแน่ในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดไปเรียบร้อย เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับดาวเตะวัย 24 ปีนะครับตอบโต้เอริกเทนฮากกุนซือแมนยูอย่างดุเดือดหลังโดนวิจารณ์เรื่องทัศนคติในการฝึกซ้อมและถึงแม้ยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆออกมาเพิ่มเติมแต่คอริมอร์นะครับมองว่ามีโอกาสสูงที่ซานโชต้องเก็บข้าวของออกจากกองทัพปีศาจแดง คอริมอร์นะครับซึ่งปัจจุบันรับบทกูรูกล่าวว่า ผมเชื่อว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะพยายามปล่อยเขาออกไปไม่ว่าจะแบบยืมตัวหรือถาวรในอนาคต สถานการณ์ทั้งหมดชวนให้ผมนึกถึงช่วงเวลาการหวนกลับมาของโรเมลู ลูกากูที่เชลซี ผมรู้ว่าซานโชเตรียมจะพูดคุยกับผู้จัดการทีมและทีมงานสตาฟโค้ชแต่ผมก็ไม่คิดว่าเราจะได้เห็นซานโชเล่นให้แมนยูอีกแล้ว มันเป็นเรื่องยากสำหรับตัวเขาและแมนยูไนเต็ดในการหาสโมสรที่เต็มใจรับเขาไปใช้งานต่อ โดยทีม ในพรีเมียร์ลีกก็ไม่คิดจะได้ตัวอีกเช่นกัน ผมคิดว่าสโมสรในยุโรปมีแนวโน้มที่จะต้องการเขามากกว่า ผมจะไม่แปลกใจเลยถ้าโบรุสเซียดอร์ทมุนด์และบาเยิร์นพยายามดึงเขากลับไปสู่บุนเดสลีกา แต่ผมก็รู้ว่าเซเรียอาจะเป็นจุดหมายปลายทางที่ดีที่สุดสำหรับเขาในตอนนี้ การทำงานกับโซเช่มูรินโญ่ที่โรม่าอาจจะไม่ใช่ความคิดที่แย่ก็ได้โอ้โหก็ รอดูกันครับว่าเรื่องราวนี้มันจะจบลงเอยแบบไหนนะครับซานโชจะยอมไปคุยกับเทนฮากหรือไม่นะครับหรือไม่ก็อาจจะแยกทางในซัมเมอร์หน้าหรือไม่ก็ในตลาดหน้าหนาวที่ใกล้จะถึงนี้ครับมาต่อกันที่ข่าวแฮร์รี่เคนกันบ้างนะครับแฮร์รี่เคนนะครับมองเสือใต้ต่างจากไก่เรื่องบูชาชัยชนะ แฮร์รี่เคนนะครับกองหน้าบาเยิร์นมิวนิก แสดงความคิดเห็นอย่างซื่อตรงแบบไม่ต้องรักษาน้ำใจอดีตต้นสังกัดท็อตแนมฮอตสเปอร์ ว่าขาดทัศนคติบูชาชัยชนะแตกต่างจากที่อัลลิอันอารีนาที่มาตรฐานสูงมาก แฮร์รี่เคนนะครับย้ายจากสเปอร์ไปอยู่กับบาเยิร์นเมื่อตลาดซัมเมอร์ลงสนามแล้ว3เกมบนบุนเดสลีกา ชนะรวดทำ3ประตู1แอสซิสต์ ซึ่งหากเป็นที่เล้าไก่เดทองคงถูกยกย่องอย่างมหาศาล แต่กับอัลลิอันอารีนา9คะแนนที่ทำได้ถูกวิเคราะห์ตีแผ่ว่าคุณภาพยังไม่ถึงมาตรฐานยังสามารถทำได้ดีขึ้นอีกจุดนี้เองที่กัปตันทีมชาติอังกฤษนิยามว่าหัวจิตหัวใจผู้ชนะ ซึ่งมันขาดหายไปเมื่อครั้งอยู่ท็อตแนม สมัยอยู่สเปอร์เราก็ต้องการเป็นผู้ชนะแต่หากคุณไม่สามารถ ถกได้ 2-3 นัดติดนั่นก็ไม่ใช่หายนะ ผิดกับที่บาเยิร์นคุณต้องชนะให้ได้ทุกเกมเคนนะครับกล่าวถึงความแตกต่างของ2สโมสรนี้นะครับและยังกล่าวอีกนะครับว่าขนาดหลังจากทีมเฮ 3-1 และ 4-0 ใน2เกมแรกบนบุนเดสลีกาเราก็คุยกันว่ามันยังไม่พอใจ ต่อแนวทางที่เล่นออกมา นี่มันทัศนคติของทีมหัวกะทิชัดๆกองหน้าวัย 30 ปีนะครับ move on ไปล่าแชมป์เมเจอร์ลีกแรกอาชีพยังเยอรมันขณะที่สเปอร์นะก็เดินหน้าใหม่ภายใต้แอนพอสเตโกคูสร้างเกมบุกอย่างมีสไตล์เก็บ 10 จาก 12 แต้มแรกของในฤดูกาลใหม่พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับก็โหนี่คือคำกล่าวแบบแฮร์รี่เคนแบบไม่ถ่อมเนื้อถ่อมตัวกับสโมสรเก่านะครับซึ่งเรื่องนี้นะครับที่แฮร์รี่เคนพูดว่า ไม่ถ่อมเนื้อถ่อมตัวเนี่ยพูดแบบทำนองนี้ครับส่วนหนึ่งนะผมว่าอาจจะเป็นเพราะแฮร์รี่เคนนะครับถูกสั่งให้ ไม่ไปบอกลาเพื่อนร่วมทีมในสเปอร์นะครับหลังจากที่ถูกสโมสรไก่ได้ทองเนี่ย ถูกห้ามไม่ให้เข้าเลยนะครับก็ถือว่าอันนี้เป็นการเหยียดแล้วก็เป็นการไม่ให้เกียรติของ แฮร์รี่เคนเหมือนกันนะครับผมก็มองว่าเหตุนี้นะครับแฮร์รี่เคนจึงออกมาสัมภาษณ์แบบแรงๆแบบนี้นะครับก็มันก็จริงแหละเอาจริงไหมมันก็จริงแหละแต่ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะว่าในอนาคตจะเป็นอย่างไรต่อนะครับสำหรับแฮร์รี่เคนกับบาเยิร์นมิวนิกนะ โอเคนะครับมาต่อที่ข่าวลิเวอร์พูลครับอันนี้เป็นข่าวอัปเดตนะผอ.นะครับโปรลีกเชื่อว่าทีมซาอุลุยดึงซาร่าต่อนะครับ ไมเคิลเอเมนาโลนะครับผู้อำนวยการของฟุตบอลโปรลีกซาอุดิอาระเบีย มั่นใจว่าสโมสรในประเทศยังจะคง เดินหน้าคว้าตัวโมฮัมเหม็ดซาร่ากองหน้าตัวเก่งของลิเวอร์พูลร่วมทีมแม้จะพลาดไปในช่วงซัมเมอร์นี้นะ แข้งวัย 31 ปีนะครับตกเป็นข่าวอย่างหนักกับอัลอิติฮัดที่ทุ่มเงินก้อนโตถึง 150 ล้านปอนด์แต่หงแดงนะครับปฏิเสธโดยมีรายงานบอกว่ามีการเพิ่มข้อเสนอถึง 200 ล้านปอนด์ด้วย แต่ทีมดังอังกฤษยังแข็งใจไม่ยอมปล่อยตัว แม้ว่าจะพลาดคว้าตัวซาร่ามาเล่นในโปรลีกซัมเมอร์นี้ขออภัยนะครับแต่เอเมนาโลมั่นใจว่าสตาร์ทีมชาติอียิปต์มีโอกาสจะมาเล่น ที่แดนเศรษฐีน้ำมันในอนาคตแน่นอน สิ่งแรกและสำคัญที่สุดซาร่าคือหนึ่งในนักเตะดีที่สุดในโลกผมเคยพูดไปแล้วทั้งแบบส่วนตัวและต่อสาธารณะว่าเรายินดีต้อนรับใครก็ตามที่ต้องการมาเล่นที่ซาอุดิโปรลีก ซึ่งรวมถึงซาร่าอีกด้วยเอเมนาโลกล่าวกับสกายสปอร์ตแบบนี้นะครับและยังกล่าวอีกนะครับว่าแต่เรานะครับต้องทำสิ่งต่างๆด้วยความเป็นมืออาชีพอย่างสูง และให้ความเคารพนั่นคือสิ่งที่เราทำนั่นคือสิ่งที่ซาอุดิโปรลีกได้รับความขัดเกลาให้ทำนำถึงความเป็นมืออาชีพมาให้ความเคารพและทำสิ่งต่างๆอย่างถูกต้อง ถ้ามันไม่เกิดขึ้นนั่นไม่ใช่เพราะเราไม่ต้องการนักเตะหรือเพราะเรามีปัญหากับลิเวอร์พูล แต่มันเป็นสิ่งที่มีบางสิ่งที่จำเป็นที่เราต้องประสานงานกันไม่ได้ ไม่มีใครโกรธใครหรือใครเกลียดใครอย่างไรเราเดินหน้าต่อไปแต่เราจะไม่ปิดประตูซึ่งหากมีโอกาสทำสิ่งต่างๆและทำได้ดีและมันทำให้ซาร่ามาสู่ซาอุดิโปรลีกได้ เราจะรู้สึกขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับก็นี่คือบทสัมภาษณ์ผมมองว่าตลาดหน้าหนาวซาร่าก็คงมีข่าวอยู่ดีนะครับสำหรับทีมในโปรลีกนะครับ มาต่อที่ข่าวใหญ่อีกหนึ่งข่าวของลิเวอร์พูลนะครับล็อกเป้าคว้ากองหลังบอร์นมัธอุดแนวรับเดือนมกราคมนะครับ ลิเวอร์พูลนะครับสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งอังกฤษนะกำลังพิจารณาถึงความเป็นไปได้ในการยื่นข้อเสนอคว้าตัว ลอยเคียวลี่เซนเตอร์แบ็กจอมแกร่งของบอร์นมัธ ทีมคู่แข่งร่วมลีกไปเสริมแนวรับในตลาดนักเตะเดือนมกราคมปีหน้า เจอร์เก้นคล็อปนะครับเทรนเนอร์ลิเวอร์พูลยังคงมองหากองหลังคนใหม่เข้ามาร่วมทีมต่อเนื่องหลังจากที่เวอร์จิลฟันไดเริ่มที่จะ มีอายุมากแล้วขณะที่โจเอลมาติป โจโกเมสและอิบราฮิมาโคนาเต้ก็มักที่จะได้รับอาการบาดเจ็บรบกวน ขณะเดียวกันนะครับเคลลี่เป็นกองหลังในสไตล์ที่คล็อปมองหามาโดยตลอดเนื่องจากมีอายุเพียง 24 ปี เป็นผู้เล่นสัญชาติอังกฤษและสามารถขยับมาเล่นเป็นแบ็กซ้ายอีก ได้ด้วย ซึ่งตอบโจทย์กับระบบการเล่นใหม่ของลิเวอร์พูลเป็นอย่างมาก สำหรับเคลลี่นะครับย้ายจากบริสตอลซิตี้มาเล่นกับบอร์นมัธเมื่อปี 2019 และกลายเป็นหัวใจสำคัญแนวรับมาโดยตลอด โดยลงสนามให้กับพลพรรคเดอะเซอรี่ไปทุกรายการ 117 เกมซัดไป 2 ประตูด้วยกันนะ แต่อย่างไรก็ตามนะครับนอกจากลิเวอร์พูลแล้วท็อตแนมสเปอร์และนิวคาสเซิลก็สนใจเคลลี่ด้วยเช่นกันนะครับก็มาดูนะว่าข่าวนี้ ลิเวอร์พูลจะเป็นอย่างไรและจะเอาจริงหรือเปล่านะครับ มาปิดท้ายกันที่ข่าวเชลซีกันบ้างนะครับเมาริซิโอ โปเชติโน่นะ สื่อเผยชื่อ 3 ดาวยิงที่เชลซีเล็งคว้าตัวมาเสริมแนวรุกในตลาดหน้าหนาว ไซมอนฟิลิปนะครับนักข่าวฟุตบอลที่ติดตามเชลซีสโมสรพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ออกมาเปิดเผยว่าเมาริซิโอ โปเชติโน่กุนซือสิงโตน้ำเงินคราม มีรายชื่อกองหน้า 3 คนที่อยากได้ตัวเข้ามาร่วมงานในตลาดนักเตะมกราคมปีหน้า ในช่วงสตาร์ทซีซั่นนี้นะครับเชลซีทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวัง ด้วยการลงเล่นและเก็บได้เพียง 4 คะแนนจาก 4 เกมเท่านั้น และหล่นมารั้งอันดับ 12 เรียบร้อยแล้ว ซึ่งทำให้โปเชติโน่ กำลังเจอกับสถานการณ์ที่กดดันพอสมควรเลยทีเดียว ขณะเดียวกันนะครับเชลซีนะมีปัญหาอย่างหนักในแนวรุก เนื่องจากมีนิโคลาแจ็กสัน เป็นกองหน้าตัวเป้าให้เลือกใช้งานเพียงรายเดียวเท่านั้น ส่วนทางด้านของคริสโตเฟอร์เอ็นคอนคูที่เพิ่งย้ายมาก็ได้รับบาดเจ็บยาว โดยล่าสุดนะครับทางด้านของฟิลิปนะระบุว่าโปเชติโน่อยู่ระหว่างมองหาศูนย์หน้าเข้ามาเสริมทัพเพิ่มเติม ฟิลิปนะครับยังกล่าวอีกนะครับว่า เห็นได้ชัดว่าดูซานวลาโฮวิชของยูเว่ถูกจับตามองมาตลอดในช่วงซัมเมอร์และเขาก็ยังอยู่ในความสนใจนั้น นอกจากนี้ยังมีโจนาธานเดวิดจาก ลิว และคนสุดท้ายคือโอลี่วัตกินจากแอสตันวิลล่า ทั้งหมดนี้คือชื่อที่ผมได้รับในสัปดาห์นี้ ซึ่งเชลซีกำลังพิจารณาถึงความเป็นไปได้สำหรับตลาดเดือนมกราคม หรือไม่ก็ตลาดหน้าหนาวนั่นเองนะครับ ก็คือเหมือนกันนะครับ ตลาดมกรากับตลาดหน้าหนาวคือตลาดอันเดียวกันนะครับ ก็มาดูนะว่าชื่อใครจะได้แต่ส่วนตัวผมมองว่าดูซานวลาโฮวิชน่าสนใจนะครับ เพราะว่ามีข่าวมาตั้งแต่ตลาดที่ผ่านมานะครับ ก็มาดูกันนะว่าจะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับเชลซีจะเอาเพิ่มหรือเปล่า หรือว่าจะใช้ นิโคลาแจ็กสันเหมือนเดิมแล้วรอเอ็นคุนคูกลับมาเป็น backup ไม่งั้นก็เล่นด้วยกันนะครับ ก็รอดูนะว่าเชลซีจะเอาใครนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ทุกคนครับสำหรับข่าวเย็นวันนี้นะครับ ใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับ ฝากกดติดตามให้ช่องคันปากฟุตบอลด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเป็นขวัญ กำลังใจนะครับ เป็นแรงผลักดันให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับทุกคนครับ ฝากกดติดตามด้วยนะสำหรับวันนี้คันปากฟุตบอลขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย